อ่ะเดี๋ยวผมลองดู บนผ้าห่มฝืดๆนี่แหละว่ามันจะสามารถหมุนๆได้หรือเปล่า ว้าว สวัสดีครับเพื่อนๆ คนรัก RC ทุกท่านผมพล N3F นะครับไหลไปเรื่อยนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะ ทำไปเรื่อยนะครับผมก็คือจากที่คลิปที่แล้วนะครับทำเป็นระบบเวกเตอร์ขับหน้านะครับผมคราวนี้นะครับเราจะเป็นแบบเต็มระบบนะครับเพราะว่าเขามีชุดไฟเดิมของเขาอยู่แล้วที่ตัวลำนะครับผมก็จะให้มอเตอร์2ตัวทำงานก็คือเป็นเหมือน2เครื่องยนต์นะครับผมแต่ว่าจะพิเศษก็คือว่ามันจะมี ตัวนี้สามารถถอยหลังได้นะครับเวลาเราเล่นสามารถถอยหลังได้แล้วก็ตัวนี้เนี่ยจะไม่ได้หมุนตลอดเวลาจะทำเป็นสวิตช์เหมือนเป็น booster นะครับพอเวลากดสวิตช์นะครับก็จะให้ตัวนี้หมุนเพื่อเพิ่มรอบนะครับผมเวลาแบบเราเล่นทางตรงต้องการให้มันแรงขึ้นนะครับผม แต่นอกนั้นก็จะเป็นระบบการเลี้ยวที่เวกเตอร์นะครับผมจะตัดระบบการเลี้ยวที่ servo หางออกไปนะครับเพราะว่าผมต้องการดูว่าระบบเวกเตอร์เวลาเล่นเนี่ยมันสามารถที่จะเลี้ยวได้คล่องขนาดไหนนะครับแต่จากเมื่อวานที่ลองที่แคบๆนะครับผมมันก็คล่องมากนะครับมันสามารถหมุนอยู่กับที่ได้เลยนะครับผมคิดว่าน่าจะเพียงพอในการเล่นในการเลี้ยวนะครับก็เลยไม่ได้ใช้ servo จะได้ประหยัดไฟข้างหลังไปด้วยโอเคครับเดี๋ยวไปลองกันครับเสียบแบตเตอรี่เปิดรีโมท
สวัสดีค่ะ
นี่
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ระบบปฏิบัติการ OpenES คำเตือนค่ะสติ๊กคันเร่งยังค้างอยู่ต้องเอาลงเพื่อเริ่มระบบค่ะ
โอเค ลำแอร์โบ๊ทถูกต้อง คราวนี้เราก็เสียบแบตเตอรี่ โอเคเรียบร้อย นี่นะครับสวิตช์นี่เป็นสวิตช์ booster ก็คือเป็น toggle switch นะครับพอกดปุ๊บมันก็จะ boost นะครับ ส่วนตรงนี้ข้างหลังก็จะเป็นการเดินหน้าถอยหลัง
เซตเวลาเรียนแล้วนะคะ
อันนี้ถอยหลัง ถอยหลังเสียงจะหอนๆหน่อยโอเคครับผมแล้วก็ระบบเลี้ยวก็คือปกติ โอเค เดี๋ยวผมเก็บแบตเตอรี่แล้วค่อยไปลุยกัน วันนี้พ่อจำได้ เฮ้ยมันลุยกัน <laughs> โอ้วิวสวยด้วยนะครับขออนุญา
เดินไปข้างหน้าหน่อยค่ะ
ตพื้นที่มันเป็นร้านอาหารนะครับผม อันนี้คือเห็นไหมครับใบพัดหน้ายังไม่ทำงานนะครับเราเลี้ยว เราเล่นด้วยกำลังขับเฉยๆนะครับผมอันนี้จะให้ booster ข้างหน้าทำงาน โอ้หน้าลอยเลยครับ ถ้าเกิดว่าเรากด boost นะครับ หน้ายกเลยฮะ โอ้โหแรงแรงแรงอยู่แรงอยู่ โอ้เลี้ยวคล่องตัวมาก โอ้โห โอ้เลี้ยวคล่องตัวมาก โอ้โห นี่ครับจะสั่งถอยหลังนะครับ มีเบรก คือมันจะเร่งจาก2ชุดนะครับ โอ้โหหัวซี่เลี้ยวได้เลย ดิฟนะครับดิฟ อันแน่ เดี๋ยวคนกินข้าวก็ตกใจ โอเคครับผมมันเป็นร้านอาหารนะครับผมอาจจะไม่อัดมากนะครับ
อืม <chuckles>
อันนี้คือผมใช้กำลังจาก booster อย่างเดียวนะครับแต่ถ้าเร่งช่วยด้วยหน้ามันจะยก เห็นไหมครับก็คือมันแรงขึ้น2เท่านะฮะ โอเคก็ประมาณนี้ครับผมเกรงใจเขานะครับว่ากินข้าวกันอยู่ โอเคครับ เข้าฝั่งได้ ไม่ถึงมาไม่ถึงถอยหลังหน่อย โอเค เรียบร้อยครับก็สนุกขึ้น อีกแบบหนึ่งครับผม สามารถมี ไนตัสเหมือนไนตัส booster โอเคครับมาเล่น RC ครับทุกคนสวัสดีครับ ครับผมคราวนี้ก็มาดูเรื่องชุดไฟกันนะครับก็คือว่าชุดไฟเนี่ย speed ใช้2ชุดนะครับเพราะว่ามีมอเตอร์2ตัวแล้วก็ ชุดไฟที่เป็นเวกเตอร์เนี่ยเป็นชุดไฟที่ผมเล่น RC Kite นะครับ RC Kite ขับบนนะครับผมเป็นว่าว RC แล้วก็ในนี้เราเล่นกับน้ำนะครับเราก็ควรที่จะต้องเอาซิลิโคนนะครับ ป้ายเพื่อป้องกันชุดไฟนะครับเพราะ speed ไม่ถูกกับน้ำนะครับ speed โดนน้ำร้อนๆนี่ไหม้เลยนะฮะส่วน speed ตัวนี้ก็จะเป็น 60 แอมป์ที่จะเป็น two way นะครับผมเดินหน้าถอยหลังได้นะครับ speed ตัวนี้สำหรับเล่นพวก เล่นเรือหรือเล่น airboat ที่ต้องการถอยหลังนะครับผมเพราะมันก็จะดีเวลาเราชนตลิ่งหรือเกยอะไรปุ๊บเราถอยหลังได้นะครับแล้วก็จะสามารถใช้ในการเบรกได้ด้วยนะครับเวลามาแรงๆโอเคครับ มอเตอร์ก็บ้านๆเลยนะครับ2212ทั้งข้างหน้าทั้งข้างหลังครับแต่ก็พอกด booster ก็หน้ายกอะครับผม <laughs> ก็สนุกดีอีกแบบหนึ่งครับแล้วก็เลี้ยววงแคบมาก โอเคครับผมชุดไฟก็ประมาณนี้ครับ อย่าลืมนะครับของเล่นกับน้ำอย่าลืมที่จะป้องกันน้ำด้วยนะครับ receiver speed servo พวกนี้ครับผม servo เนี่ยใช้อัดซิลิโคนหรือว่าอัดจาระบีก็ได้นะครับ receiver ก็เช่นเดียวกันส่วน speed เนี่ยต้องเป็นซิลิโคนนะครับผม โอเคครับมาเล่น RC ครับทุกคนสวัสดีครับ